เอาแล้วตู้
ซึ่งถ้ามิกไม่ไปเติมน้ำมันรถมิกก็ไม่เสียไม่ต้องมาได้อะไหล่เทียมแต่ถ้ามันจะสึกก่อนจากนั้นแต่มันก็ควรที่จะเกิดกับมิกไม่ได้เกิดไปจากการเติมน้ำมัน
เพราะว่ารถเนี่ยมันผ่านการใช้งานมาแล้ว แล้วเป็นรถมือสองซึ่งซื้อต่อคนอื่นมา
2.5 ลิตรครับ
ตู้นี้ตู้เดียวเลยหรือว่าตู้นู้นด้วย
ตู้เดียวครับ
ทั้งหมด5 ลิตรนะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูเอาโทรศัพท์มาให้แม่นะแม่ต้องใส่อันนี้ไว้
เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ไม่มั่นใจพี่สามารถเอาภาชนะครับเก็บน้ำมันของวันนี้ ไว้เป็น ของพี่อีกทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ช่วยยกของถังไว้ตรงด้านโต๊ะด้านหลังเลยผมจะไปซีลแล้วผนึกต้องมีลายเซ็นพี่กับลายเซ็นผมด้วยกัน
ต้องไปดูใบเสร็จ
ใช่มีใบเสร็จไหมเวลาลงน้ำมันก่อนต้องมีใบเสร็จ jobber เวลามาลงน้ำมันอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ที่พี่แอนหรืออยู่ที่พี่ต้อง อยู่ที่บ้านบ่
ค่อยกรอก เดี๋ยวคุณตำรวจดูด้วยกันนะครับ อันนี้เราจะปิดผนึกหนึ่งชั้นก่อนนะครับกันน้ำมันรั่วไหลเนาะ นั่นนะครับ ชอบบ้าง
ล้างถังตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
ไปวันจันทร์ล้างวันอังคารแล้วพี่ต้อง
วันที่มีปัญหาเอาวันที่มีปัญหาก็ล้างเลย วันจันทร์ วันนี้เข้าให้ลง เซ็นรับรอง มีผู้แทนแล้วก็ซื้อน้ำมันมาจากที่ไหน บริษัทอะไรนะบอกเขาบอกมาก็ได้ชื่อบริษัท แล้วเวลาล้างถังนี่ใครเป็นคนล้าง ต้อง
ต้องมีช้างมาก็ได้
มีช่างมาใช่ไหม
อันนี้เดี๋ยวพี่ไปถามรายละเอียดกับเจ้าของที่
ได้ได้
เพราะบางทีเดี๋ยวข้อมูลมันไม่ตรงกัน
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ